ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ต้อมอยู่ที่งานเกษตรแฟร์นะครับผมบางเขนนะครับผมนี่คือไฮไลท์ของงานนะครับผมเจ้าเด็ดเจ้าดังก็มาเปิดที่นี่ครับมาจากบางลำพูเลยนะครับเริ่มแล้วนะครับงานเกษตรแฟร์ 2568 ตะลุยกินเที่ยวช็อปและมีการประกวดไม้ดอกไม้ประดับและสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมตอนนี้ต้อมอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมวันที่ 31 ก็เป็น วันที่ เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับฟรีนะครับผมเป็นวันสุดท้ายนะครับผมสำหรับการขึ้นรถไฟฟ้าทุกสายเลยนะครับตอนนี้ก็คิวแน่นเลยนะครับคิวยาวเลยนะครับกว่าจะขึ้นแต่ละคันแต่ละขบวนได้นะครับผมนะครับก็รออีกขบวนหนึ่งนะครับผมมายืนอยู่ตรงนี้รอทั้งหมด3ขบวนนะครับผมกว่าจะได้ขึ้นครับตอนนี้ก็มาลงแล้ว ที่สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับผมนี่ครับลงมาแล้วนะครับก็กำลังจะ เดินเข้ามานะครับผม ยังงานนะครับผม ก็จะเป็นด้านถนนพหลโยธินนะครับนี่ครับคือทางเข้านะครับผมเข้าได้ทั้งหมด3ทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านถนนวิภาวดีด้านถนนงามวงวานนะครับผมเข้าได้3ทิศทางนะครับผม มีประตู3ทางนะครับ เข้ามาก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ครับ ก็จะมี บรรดา ประชาชนนะครับมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษานะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับผมศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะครับผมก็มาเที่ยวกันนะครับที่งานนี้นะครับผม แล้วก็ มีห้องน้ำบริการนะครับสุขาเคลื่อนที่นะครับผมอยู่ด้านขวามือนี่นะครับส่วนห้องน้ำของมหาวิทยาลัยก็เดินเข้าไปด้านในนะครับผมก็จะมีนะครับผมเข้าฟรีนะครับ มาถึงร้านแรกก็จะเป็นบ้านฝอยทองนะครับผม นี่ครับขนมน่าทานจริงๆเลยนะครับผมชิ้นละ10 บาทนะครับผมเลือกได้เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับเรียกว่าขนมจิ๋วนะครับ ชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมนี่ครับชิ้นละ10 บาทนะครับผม ใส่แพ็คใส่กล่องนะครับหิ้วกลับบ้านหรือว่าหาที่นั่งทานภายในงานได้เลยนะครับทำกันใหม่ๆเลยนะครับเรียกว่าทำแทบไม่ทันนะครับแต่ละร้านนะครับผมอันนี้คือวันแรกนะครับแค่วันแรกเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ นี่ครับ ทาร์ตไข่นะครับผมทาร์ตไข่ชิ้นละ50นะครับเจ้านี้นะครับผมทำกันใหม่ๆเลยนะครับอบกันใหม่ๆเลยนะครับขายดีจริงๆครับเพื่อนๆครับ ทาร์ตไข่นะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลตทุบนะครับผมช็อกโกแลตทุบนะครับผม นะครับ เพิ่งเคยได้เห็นนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น เลมอนนะครับน้ำมะนาวแล้วนี่ก็จะเป็น หมูทอดนะครับหมูทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวให้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศภายในงานนะครับผม นี่ก็จะเป็น ไก่นะครับไก่ทอดนะครับผมมีหลายรสชาติให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่เกาหลีนะครับหรือว่าไก่ ชุบแป้งทอดก็มีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับแล้วก็อันนี้ก็จัมโบ้นะครับไม้ละ50 บาท ลูกชิ้นจัมโบ้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูทอดนะครับผมหมูทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวให้ด้วยนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็น ชานะครับชาแล้วก็ น้ำมะนาวนะครับผม น้ำมะนาวแล้วก็มีอันนี้เป็นวุ้นน้ำผึ้งนะครับผมแช่เย็นๆเลยนะครับ แก้วละ20 บาทนะครับผมแก้วละ20 บาทนะครับผม เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศในงานนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับมีทั้งวัยรุ่นนะครับหลายวัยเลยครับมาเที่ยวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามนะครับผมกระบอกเล็กนะครับ25 บาทกระบอกใหญ่ก็ขายเป็นชุดนะครับผม4กระบอก100 บาทนะครับผมกระบอกใหญ่อยู่ด้านขวามือนี้นะครับ ข้าวหลามจิ๋วและก็ข้าวหลาม กระบอกใหญ่ๆก็มีนะครับด้านขวามือก็จะมี ทอดมันกุ้งนะครับผมเรียกว่าคิวยาวกันเลยครับทอดกันไม่ทันเลยนะครับผมปั้นกันไม่ทันเลยครับเพื่อนๆครับผมและข้างๆก็จะมีน้ำดื่มนะครับผมนี่ครับเป็นนมด้วยนะครับนมเป็นถุงๆนะครับ นี่คือทอดมันกุ้งนะครับร้านนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับเดินทานได้หาที่นั่งทานได้นะครับ ครับส่วนร้านนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะยักษ์นะครับผมนี่ครับ ไส้เต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆครับอยู่ใกล้ๆกับ ร้าน ทอดมันกุ้งนะครับผมนี่ครับอยู่ติดกันเลยนะครับผมมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ขายดิบขายดีนะครับผมนี่ครับใครที่ชอบขนมเปี๊ยะก็มา เลือกซื้อในงานนี้ครับมีหลายไส้นะครับไม่ว่าถั่วแดง เผือกนะครับแล้วก็ ไข่เค็มแดงนะครับมีเยอะเลยนะครับหลากหลายไส้ครับอันนี้ก็จะเป็น ข้าวเกรียบหลากรสนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอม รสเทริยากิรสกะเพรารสมะพร้าวอ่อนนะครับมีหมดเลยครับร้านนี้ก็ขายดีอีกหนึ่งร้านนะครับผมมาเลือกซื้อใส่ถุงเดินกินกันได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะไปฝากคนในบ้านก็ได้ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะครับขนมเรียกว่าหนมไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาไทยเผือกหอมกล้วยหอมฝอยทองนะครับมีหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มเย็นๆนะครับน้ำอัญชัน น้ำส้มนะครับผมนี่ครับ แก้วละ20 บาทนะครับผมเย็นๆนะครับส่วนนี้ก็เป็นซูชินะครับผม ซูชิคำละ10 บาท10 แถม 1นะครับผม เรียกว่า ทำหน้ากันไม่ทันเลยนะครับทำปั้นกันไม่ทันเลยนะครับสำหรับ ซูชินะครับผมเรียกว่า ทำกันใหม่ๆนะครับให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆครับนักศึกษาแล้วก็คนที่มาเดินงานก็ เลือกใส่กล่องนะครับให้แม่ค้าได้คิดเงินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกาลัดนะครับผมแล้วก็นี่เป็นเห็ดนะครับผมเห็ดปิ้งนะครับผม มีราดซอสให้ด้วยนะครับขายดีนะครับขายดีนะครับผมแต่ละร้านนะครับผมมาเดินเลือกกันได้เลยนะครับมาเดินช็อปมาเดินซื้อสินค้ากันได้ครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับผมต้นไม้นะครับมีการประกวด ต้นไม้แล้วก็มีการประกวดดอกไม้นานาพันธุ์ด้วยนะครับช่วงกลางวันนะครับผมแล้วก็ประกวดสุนัขแสนรู้นะครับนะครับ มีกิจกรรมเยอะนะครับภายในงานนะครับแล้วก็ ชิมอาหารจากร้านดังๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าสินค้าเกษตรแล้วก็มีโซนต้นไม้ แวะให้อาหารสัตว์ก็มีนะครับช่วงกลางวันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมึกตะนอยนะครับผมแล้วก็ไข่ปลาหมึกทอดนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชีสนะครับผมหน้าต่างๆนะครับผม ชีสร้านนี้ก็ขายดีเลยนะครับเพื่อนๆครับ เวลาเดินก็หิวกันแล้วก็เห็นอะไรก็อยากทานกันเนาะ มาเลือกซื้อมาเลือกหากันได้เลยนะครับสำหรับงานนี้นะครับพาเพื่อนๆมาเยอะๆยิ่งสนุกนะครับเพื่อนๆครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบะหมี่หมูกรอบหมูแดงนะครับเจ้าดัง กล่องละ60 บาทนะครับผมมาเปิดที่นี่นะครับและก็ไก่ก็ขายเป็นครึ่งตัวก็มีขายเป็นตัวก็มีนะครับหรือว่าจะเอาเป็นเสี้ยวก็ได้นะครับผม นี่ครับครึ่งตัวก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่100 บาทนะครับผมแล้วก็มีข้าวเหนียวให้ด้วยนะครับมีหมู3ชั้นทอดนะครับชุบแป้งทอดนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นแพนเค้กนะครับผมนี่ครับน่าทานจริงๆครับมี60 80นะครับผมมาเลือกซื้อกันได้นะครับ1แพ็คนะครับ60 บาท80 บาทนะครับผม นี่ครับแพนเค้กนะครับใครที่ชอบนะครับหน้าสตรอเบอรี่แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตนะครับผมสตรอเบอรี่เปล่าๆก็มีนะครับนี่ครับ สอบถามราคา แม่ค้าพ่อค้าได้เลยนะครับทำกันใหม่ๆเลยนะครับแพนเค้กนะครับแต่ละเจ้าก็ บางเจ้าก็มาไกลๆเลยนะครับมาขายที่งานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบแล้วก็ หมูชาบูนะครับหมูกรอบชาบูนะครับผมคากิกรอบ นี่ครับ มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดนะครับผม อันนี้ครับหมูกรอบชาชูนะครับผมหมูกรอบชาชูเจ้าดังนะครับมาเปิดที่นี่ด้วยนะครับออกรายการด้วยนะครับช่อง3ช่อง7นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายดีอีกหนึ่งร้านนะครับผมร้านชาร้านนี้นะครับ คิวยาวเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผมชงกันไม่ทันเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นจำพวกแมลงทอดนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำเยลลี่ของเด็กนะครับลูกละ10 บาทนะครับผม แมลงทอดขายดีนะครับ แก้วละ20 30 40 50นะอันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลาแล้วก็ร้านข้าวแกงนะครับข้าวแกงปักใต้นะครับผม ขนมจีนนะครับราดแกงไตปลา ราดแกงกะทิแล้วก็แกงป่าก็มีนะครับเรียกกันได้เลยนะครับมีที่นั่งเยอะนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับที่นั่งอยู่ด้านในเยอะเลยนะครับพอมหาลัยเกษตรศาสตร์นี่ เนื้อที่กว้างขวางมากเลยนะครับ ครับพาเดินต่อไปนะครับเพื่อนๆครับมีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำนมข้าวโพดนะครับแล้วก็ข้าวโพดอบกะทิสดนะครับผมนะครับเดินเดินต่อไปนะครับผม เตรียมแรงมาเดินด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังจากบางลำพูเลยนะครับผม <laughs> เป็นอาหารตามสั่งนะครับอันนี้ก็กำลังทอดกุ้งทอดกระเทียมอยู่นะครับนี่ครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมกุ้งแม่น้ำนะครับทอดกระเทียมแล้วก็มีต้มยำนะครับอาหารตามสั่งนะครับผม มาเลือกซื้อเลือกทานหาที่นั่งทานกันได้เลยครับนี่ครับต้มยำนะครับผม นะครับ มาจากบางลำพูเลยนะครับแล้วก็มีบรรดานักศึกษานะครับมาหยอกล้อมาคุยกันนะครับมาขอถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับคือ สีสันนะครับสีสันของงานนี้อีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆครับ อยากจะขอจับมือกับแม่ค้านะครับผมแม่ค้าบอกเดี๋ยวขอล้างมือก่อน <laughs> มือเลอะนะครับผม <laughs> นะครับผม โอเคนะครับผม สนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ทานของอร่อยด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับขอถ่ายรูปกับแม่ค้า <laughs> แม่ค้าบอกโอ้ยไม่ได้ขายเลยมันจะถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกกะปินะครับผม นะครับ จานละ60 บาทนะครับผมข้าวคลุกกะปินะครับมีที่นั่งให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนมไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ข้าวต้มมัด แล้วก็ สาคูนะครับแล้วก็ อะไรต่างๆนานาครับเยอะแยะไปหมดเลยครับพูดไม่ถูกเลยนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็จะเป็น ขนมนะครับผมขนมนะครับ น้ำส้มนะครับผม น้ำส้มเยลลี่นะครับผมอันนี้ครับ ทำกันไม่ทันเลยนะครับแต่ละร้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับมีอะไรบ้างนะครับผม มี ขนมต่างๆนะครับต่างชาติก็ชอบมาทานร้านนี้นะครับขนมไทยๆนะครับผม เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพาเดินต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ เดินต่อไปนะครับภายในงานก็จะมีหลายโซนนะครับเพื่อนๆครับ มีหลายโซนหลายตลาดให้เราเข้ามาเลือกหาของกินกันนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยนะครับข้าวซอยอาหารเหนือนะครับร้านนี้จะเป็นอาหารเหนือแล้วก็มีข้าวยำนะครับ แกงฮังเลนะครับขนมจีนน้ำยากะทินะครับ นี่ครับ นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเวทีสำหรับนักศึกษาและนักดนตรีนะครับนักร้องมาร้องเพลงขับกล่อมคนในงานนะครับมานั่งฟังกันได้เพลินๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงสตริงเพลงลูกทุ่งมีให้เลือกฟังหมดเลยนะครับ นี่ครับพาเดินไปเรื่อยๆนะครับภายในงานนะครับผม นะครับของกินของขายเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับผม มะม่วงแล้วก็ของดองต่างๆนะครับน้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น3ชั้นย่างเกลือคอหมูย่างน้ำตกนะครับไม้ละ12 บาทนะครับผมแล้วก็มีเนื้องัวด้วยครับด้านนี้นะครับเนื้องัวก็ไม้ละ12เหมือนกันนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับข้าวเหนียวนึ่งด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอาหารภาคเหนือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับแล้วก็มีแกงกะทิด้วยนะครับแกงกะทิ ด้านนี้ก็จะเป็นยำแล้วก็เป็นลาบนะครับผม แล้วก็ข้าวยำก็มีนะครับ ข้าวยำนี่ก็ฮังเลนะครับแกงฮังเลนะครับผม ข้าวซอยมีหมดเลยนะครับ นะครับน่าทานจริงๆครับร้อนๆเลยนะครับร้อนๆเลยนะครับ น้ำพริกอ่องก็มีนะครับเมื่อสักครู่นะครับผม มาจากเชียงใหม่เลยนะครับร้านนี้นะครับผม แล้วก็มีแหนมด้วยนะครับ นะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นข้าวหมกไก่แล้วก็เย็นตาโฟนะครับมาจากนครปฐมเลยนะครับร้านนี้นะครับคุณป้าบอกอร่อยมากๆเลยนะครับเจ้าของร้านบอกนะครับมาจากนครปฐมนะครับตลาดน้ำองค์พระนะครับผม นี่ครับเย็นตาโฟนะครับผมขายดิบขายดีครับแต่ละร้านนะครับที่นั่งเยอะด้วยนะครับด้านในนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาหารเกาหลีแล้วก็มีไก่ทอดนะครับไก่ทอดแล้วก็ มี หนังไก่ทอดก็มีนะครับ อาหารอิสลามก็มีอาหารไทยก็มีนะครับผมอาหารนานาชาติก็มีนะครับเกาหลีมีหมดเลยนะครับผม นี่ครับ ลองดูนะครับร้านลองดูนะครับผม ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับเมื่อสักครู่นะครับผม พาเดินต่อไปนะครับ ครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆมากลางวันก็ได้นะครับงานเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผมเข้าได้ทางด้านถนนวิภาวดีถนนงามวงวานและถนนพหลโยธินนะครับผมมีที่จอดรถด้วยนะครับมีที่จอดรถบนอาคารภายในมหาวิทยาลัยนะครับผมแล้วก็มีที่จอดจักรยานยนต์ด้วยนะครับผมถ้าจะสะดวกนะครับมาทาง รถโดยสารนะครับรถโดยสารสาธารณะหรือว่าBTS ก็ได้นะครับสะดวกนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นร้านขนมปังนะครับ นะครับมาตะลุยกินตะลุยเที่ยวตะลุยช็อปให้หนำใจกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องในนะครับต้มเครื่องในนะครับเพื่อนๆครับ ชั่งกันเป็นขีดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแมลงทอดนะครับผม30 40 50นะครับแมลงทอดเมื่อสักครู่นะครับผม ภายในงานก็มีการเล่นเกมสนุกสนุกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปาโป่งยิงปืนเล่นบิงโกนะครับหรือว่าเพลิดเพลินกับของรางวัลด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้านะครับผมให้ชิมฟรีเลยนะครับผมนี่ครับ แล้วก็มีทั้งผักสดและผักต้มให้ด้วยนะครับนะครับแม่ค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ โรตีนะครับโรตีทอดกรอบนะครับผม นะครับมีมัตตบะด้วยนะครับผมสั่งแม่ค้าทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งข้าวเหนียวปิ้งนะครับผมข้าวเหนียวนึ่งนะครับผม เดินต่อไปเดินต่อไปนะครับ เรียกว่าเดินกินนั่งกินได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบว่าวนะครับผม ย่างกันใหม่ๆเลยนะครับ เรียกว่าเดินสนุกแล้วครับเดินเพลินเลยนะครับเพื่อนๆครับ มีที่นั่งเยอะนะครับมีที่นั่งเยอะนะครับ มีโซนให้เลือกเข้ามา เลือกหาของทานได้หลายโซนนะครับด้านนี้ก็จะเป็น ผลไม้นะครับแล้วก็ยำนะครับยำต่างๆแซลมอนดองอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมจีน ภาคใต้นะครับผมผักก็จะ เลื่อนมาตามรางนี้นะครับให้หยิบผักทานได้เองอย่างเสรีเลยนะครับเพื่อนๆครับ หยิบผักได้อย่างอิสระเลยนะครับนี่ครับไม่หวงผักนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ขนมจีนภาคใต้นะครับผมน้ำยาภาคใต้นะครับผมน้ำยากะทิน้ำยาป่านะครับผม แล้วก็มี นี่ครับแกงไตปลานะครับผม ทีแรกผมเดินมานี่ยังเต็มหม้ออยู่เลยครับนี่คือใกล้จะหมดหม้อแล้วนะครับผม มีแกงเขียวหวานไก่ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็มีน้ำพริกด้วยฮะนะครับ พาเดินต่อไปนะครับไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยครับยิ่งมากันหลายๆคนนะครับเพื่อนๆจะสนุกนะครับ นี่ก็เป็นซูชินะครับผมเรียกว่าลนไฟกันให้เห็นเห็นเลยนะครับผม <laughs> ลีลาไม่เบานะครับเพื่อนๆครับแล้วก็โรยซอสราดซอสลงไปด้วยนะครับแล้วก็ ลนไฟให้เห็นเห็นเลยนะครับ ขายดีนะครับ10ชิ้นแถม1ชิ้นนะครับ คำละ10บาทนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเป็นร้านใหญ่เลยนะครับเลือกใส่ถาดเอาเลยนะครับเพื่อนๆครับ เลือกใส่กล่องเอาเลยนะครับ ชอบรสชาติไหนหน้าไหนก็เลือกเอาเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ขนม ชื่อร้านว่าเคี้ยวชีสนะครับผมขายดีนะครับ วัยรุ่นชอบนะครับผมเคี้ยวชีสนะครับหนึบหนับหนึบหนับเลยนะครับ นะครับแพ็คใส่กล่องไม่ทันเลยนะครับ ร้านเคี้ยวชีสนะครับผมส่วนนี้ก็จะมาจากเยาวราชเลยนะครับกระเพาะปลาและลูกชิ้นปลาอย่างดีนะครับผม หูฉลามเยาวราชด้วยนะครับผมเป่าฮื้อเห็ดหอมนะครับแล้วก็มีบะจ่างด้วยนะครับร้านนี้นะครับ มาจากเยาวราชเลยนะครับผม ชื่อร้านคุณหลินนะครับนะครับขนมจีบกุ้งนะ แล้วก็ นี่ครับมีเยอะแยะเลยนะครับบะจงบะจ่างมีหมดเลยนะครับ คุณหลินเยาวราชนะครับผม ตามมาช็อปตามมาชิมกันได้เลยนะครับสั่งใส่ถุงกลับบ้านได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ 2568 นะครับเพื่อนๆครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับผม นะครับตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมนี้เป็นวันแรกนะครับผมถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม9 วัน 9 คืนกันเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทอดมันกุ้งนะครับผม <laughs> หยิบ จับขายกันไม่ทันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับพาชมร้านต่างๆนะครับเพื่อนๆครับนี่คือบรรยากาศภายในงานเกษตรแฟร์นะครับผม นี่คือทอดมันปลาหมึกทอดมันปลากายนะครับร้านนี้นะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นทอดด้วยนะครับ นะครับ ชอบอาหารประเภทไหนก็มาเลือกซื้อกันได้เลยครับอันนี้เป็นลูกชิ้นปั้นสดนะครับร้านนี้นะครับน้ำจิ้มเด็ดๆนะครับปลาเส้นเยาวราชนะครับจ้อปูเยาวราชลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับและก็กุ้งแช่น้ำปลานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้ำลำไย นะครับ นี่ผมก็ใกล้จะเดินออกแล้วนะครับ นี่ครับตอนแรกผมก็เดินเข้ามาทางนี้นะครับผมยิ่งดึกยิ่งคนยิ่งเยอะนะครับเพื่อนๆพอเลิกงานหรือว่าเลิกเรียนก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับยิ่งวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งคนเยอะเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมคนเยอะนะครับ ถ้าจะ มากลางวันยิ่งดีเลยได้ซื้อต้นไม้กลับบ้านด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านหมูสะเต๊ะนะครับผม หมูสะเต๊ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นภูริป๊อปคอร์นนะครับผม ป๊อปคอร์นคือ ทำกันใหม่ๆเลยนะครับทุกร้านนะครับผม นี่ครับพาเดินไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไก่อบโอ่งนะครับ150นะครับตัวหนึ่งครึ่งตัว80นะครับผมจ้อปูเยาวราชปลาเส้นเยาวราชนะครับร้านนี้นะครับ ชอบร้านไหนก็มาเลือกซื้อร้านนั้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารฮาลาลนะครับผมเป็นเนื้อย่างนะครับ ข้าวหมกไก่นะครับผม ข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อนะครับ มีอาหารนานาชนิดนานาชาติเลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นร้านข้าวเกรียบนะครับแล้วก็ตามมาด้วยขนมตาลนะครับแม่ค้าใจดีเลยครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับขนมตาลนะครับเจ้าอร่อยของเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของทอดนะครับผม นะครับ ปลาไข่ทอดนะครับปลาไข่ทอดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับผม นะครับแต่ละร้านก็เป็นร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือ ขนมอีกหนึ่งร้านนะครับขนมไทยๆนะครับผมน่าทานจริงๆครับกระทงใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ น่าอร่อยนะครับน่าอร่อยนะครับเห็นแล้วเห็นสีสันแล้วโอ้โหหิวเลยนะครับผม ชิ้นละ25 บาทนะครับผมชิ้นละ25 บาทนะครับ พาเดินต่อไปนะครับ นี่ครับมุงกันเลยนะครับแต่ละร้านเรียกว่ามุงกันแถวยาวกันเลยนะครับขายดิบขายดีนะครับผมเนื้อที่เยอะนะครับผม แต่ละสินค้าก็จะมีหลายเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่าจะเป็น ไก่ทอดก็มีหลายเจ้าไก่ย่างก็มีหลายเจ้าเป็ดย่างก็มีหลายเจ้านะครับมาเลือกซื้อเอานะครับว่าจะชอบร้านไหนนะครับเคยทานร้านไหนอร่อยนะครับไก่ย่างจิรพันธ์ก็มีนะครับผม ไก่ย่างจิรพันธ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นไก่นะครับไก่ทอดนะครับผม นะครับ หลายรสชาติให้เลือกนะครับผม รสเกาหลีบาร์บีคิวอันนี้ก็จะเป็นเป็ดย่างอีกหนึ่งร้านนะครับผม <laughs> แขวนเต็มเลยนะครับ เป็ดย่างแล้วก็มีบะหมี่ด้วยนะครับ นะครับ เป็นกล่องๆนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาไข่ทอดนะครับแล้วก็ไข่ปลาหมึกทอดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น กุ้งแช่นะครับผมกุ้งแช่ นี่ครับ กุ้งแช่ซีอิ๊วกุ้งดองนะครับผมร้านอร่อยครับมาจากสวนเลยนะครับแม่ค้าบอกว่าปูนี่เอามาจากสวนเลยนะครับผม <laughs> นะครับเดินต่อเดินต่อ นี่ครับไม้ละ20 บาทนะครับปลาหมึกย่างนะครับผมไม้ละ20 บาทนะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนของ มะม่วงนะครับมะม่วงมีน้ำจิ้มให้เลือก3อย่าง3ชนิดเลยนะครับ เดินต่อไปนะครับมีเกาลัก แล้วก็มีส่วนของ ชาบูนะครับขวามือนี้คือร้านชาบูนะครับ เดินต่อไปอันนี้ก็จะมีเป็นเป็ดอีกแล้วนะครับ เป็ดอบโอ่งเลยนะครับ แล้วก็มีบะหมี่ด้วยนะครับมีทั้งข้าวมีทั้งบะหมี่นะครับ เลือกซื้อยกกล่องได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับผม อันนี้ก็เป็น ทุเรียนทอดทุเรียนกวนแล้วก็ทุเรียน เป็นแพ็คแบบนี้เลยนะครับเลือกชั่งเป็นขีดได้เลยนะครับขีดละ79 บาทนะครับผม เลือกซื้อกันได้ครับเป็นภูเลยนะครับ พาเดินต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับ ตลาดนะครับโซนตลาด ขายอาหารต่างๆนะครับ นี่ครับเดินกันสนุกนะครับถ้าหิวก็หาซื้ออะไรทานกันได้ครับมีทั้งน้ำดื่มมีทั้งอาหารเบาอาหารหนักนะครับผมขนมก็มีเยอะนะครับผมอันนี้ผมก็ขออนุญาตขอตัวกลับก่อนนะครับขึ้นรถไฟฟ้า BTS กลับนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะไปลงที่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับอันนี้ครับคนเยอะเลยครับ ขึ้นไปก็เยอะตอนลงมาก็เยอะตอนลงด้านนู้นนะครับเดินลงด้านฝั่งนู้นพอตอนขึ้นก็ขึ้นฝั่งนี้นะครับคนเยอะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีด้วยนะครับผมวันที่31มกราคมนะครับผมนี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปลงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมชาแนลด้วยนะครับผมกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรับบัตร รถไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับผม มาถึงเซ็นทรัลแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาถึงตอนจบนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับงานเกษตรแฟร์ 2568 นะครับผม 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ 31 มกราคมถึง 8 กุมภาพันธ์ 68 นี้นะครับ 9 วัน 9 คืนเลยนะครับผม มาตะลุยกินเที่ยวช็อปให้หนำใจกันเลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ 9 วัน 9 คืนเลยนะครับผม